ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ สองร้อยห้าสิบเก้า งานเลี้ยง หนึ่ง ความรู้สึกด้านลบนี้หายไปอย่างรวดเร็ว ลู่เซิ่งตรวจสอบรอบตัว แต่ไม่พบความผิดปกติใดๆหลังมาถึงระดับของเขาการควบคุมกายเนื้อของตัวเองได้ไปถึงขั้นที่คนทั่วไปไม่อาจจินตนาการออกอีกแล้ว วิชากำลังภายนอกและวิชาแข็งกร้าวด้านมันคายุทธเมื่อก่อนหน้านี้ได้เสริมความแข็งแกร่งแก่การควบคุมกลุ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเขา ส่วนระบบวิชาลับของสำนักมารกำเนิดในวันนี้ก็ได้เสริมความแข็งแกร่งให้แก่การควบคุมอย่างละเอียดในกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขา ดังนั้นลู่เซิ่งจึงควบคุมกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในทุกส่วนของตัวเองได้เหมือนปลอกกล้วยเข้าปาก นี่เป็นสาเหตุที่เขาสงสัยในความรู้สึกประหลาดก่อนหน้า ดีที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นชั่วประเดี๋ยวประดาวลู่เซิ่งก็ได้สติกลับมาตอนนี้ลิ่วซานจือสอนเสร็จแล้วกำลังให้เหอเซียงจือกับศิษย์อีกคนที่คัดเลือกไว้รับช่วงต่อเขาหมุนตัวมากระแอมสองคำพร้อมกับเดินมาทางนี้เสี่ยวเซิ่งมีธุระหรือหลายวันมานี้ไม่ได้คุยกับเจ้าดีๆเลยวันนี้การฝึกฝนเป็นอย่างไรบ้างลิ่วซานจือถามด้วยรอยยิ้ม ทุกอย่างยังดีขอรับลู่เซิ่งพยักหน้าท่านอาจารย์ครั้งนี้ที่ข้ามาเพราะอยากถามว่าสำนักมารกำเนิดของพวกเราเคยมีวิชาลับมารกำเนิดสิบวิชาเก้าจิตทั้งหมดสิบเก้าวิชาถูกต้องหรือไม่ ลิ่วซานจือพยักหน้าถูกต้องครั้งกระโน้นตอนอย่างรุ่งเรืองสิบร่างมารกับเก้าจิตมารคือระบบที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสำนักมารกำเนิดอยู่ๆเจ้าถามเรื่องนี้ทำไมตอนนี้เหลือแค่สายสดับสงัดของพวกเราแล้ว ข้าเห็นบันทึกในหอเก็บหนังสือพูดถึงจึงเกิดความสนใจต่อสิบร่างมารนี้ยิ่งลู่เซิ่งยิ้มตอบ ถ้าเราฝึกฝนวิชาสดับสงัดให้ดีก็จะได้รับร่างมารสับสงัดในนี้เช่นกันอย่าได้หวังสูงเกินตัวตั้งใจฝึกฝนก็พอลิ่วซานจือเตือน น แอล ที บี อาร์ อี เอ เค Time ศูนย์ สอง เอส จี ที สิทธิย่อมทราบ เพียงแค่สงสัยเฉยๆท่านอาจารย์ ในสิบร่างมานี้ ต่อให้พวกเราสำเร็จร่างมารสับสงัดก็จัดอยู่ในอันดับท้ายๆอยู่ดี ไม่รู้ว่าร่างมารที่อยู่ในอันดับแรกๆที่เหลือมีความร้ายกาจถึงขนาดไหน ลู่เซิ่งแซงถาม สำนักมารกำเนิดของเรามีการฝึกฝนร่างมารที่เน้นไปยังกายเนื้อแต่ละด้านทั้งหมดสิบชนิดร่างมารสดับสงัดในนี้เน้นไปที่การปรับตัวในการต่อสู้มีความสามารถในการเอาตัวรอดยอดเยี่ยมที่สุดร่างมารที่เหลือต่างมีความสามารถของตัวเอง อย่างร่างมารที่วาอายาเน้นไปที่การป้องกันหลังฝึกฝนสำเร็จพลังชีวิตจะแข็งแกร่งสุดเปรียบปานขอแค่ยังมีปราณมารก็จะพัฒนาด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวเหนือคนธรรมดาได้ แล้วร่างมารอัคคีแค้นหลักขอรับลู่เซิ่งถามเล่นๆดู ร่างมารอัคคีแค้นเหรอเป็นร่างมารที่พลังรุนแรงมากสายนี้เน้นไปที่การเผาไหม้หรือก็คืออัคคีพิษพวกเขาแบ่งอัคคีพิษเป็นหลายช่วงหากฝึกฝนร่างนี้เป็นหลัก การโจมตีระยะไกลจะร้ายกาจเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าถ้าโดนประชิดตัวเมื่อไหร่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งนัก ดังนั้นหลังจากบาดเจ็บล้มตายอย่างสาหัสในสงครามเมื่อครั้งอดีตภายหลังร่างนี้ก็ทรุดโทรมเสื่อมถอยไปลิ่วซานจือกล่าวพลางนึกทบทวน เป็นอย่างนี้นี่เองลู่เซิงกระจ่างขึ้นบ้างแล้ว ไหนๆก็พูดถึงแล้วอาจารย์เล่าลักษณะพิเศษโดยพื้นฐานของร่างมารที่เหลือให้ข้าฟังเป็นอย่างไร ลิ่วซานจือกำลังคิดว่าไหนๆก็พูดแล้วอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องก็แล้วกัน จึงบรรยายจุดเด่นจุดด้อยของร่างมารทั้งสิบให้ลู่เซิงฟัง ที่แท้สิบร่างมารของสำนักมารกำเนิดมีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง อย่างเช่นร่างมารสับงัดแข็งแกร่งในด้านการรักษาพลังต่อสู้และการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม แต่ว่าการรวมพลังต่อสู้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ต่ำมากหรืออย่างร่างมารอัคคีแค้นก็จะใช้เฉพาะตอนที่โจมตีระยะไกลเท่านั้น จะลำบากสุดขีดเมื่อถูกเข้าประชิดตัว ยังมีร่างมารรวมบาปที่มีความเร็วจนน่าทึ่ง ทั้งยังซ่อนกลิ่นอายได้น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เป็นร่างมารรูปแบบนักฆ่าที่ยอดเยี่ยมที่สุด หลังจากบรรยายข้อมูลเสร็จลู่เซิงก็เกิดความเข้าใจคร่าวๆแล้ว แต่ร่างมารก็ไม่ใช่ว่าจะแตกต่างกันไปเสียหมด ร่างมารอีกสี่ร่างที่เหลือล้วนเป็นการฝึกฝนความแข็งแกร่งของกายเนื้อเพียงแต่ว่าวิธีการและแนวคิดแตกต่างกันเท่านั้น จริงสิเจ้าเคยไปบ่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครั้งหนึ่งน่าจะรู้แล้วว่าไปอย่างไร ถ้าข้าไม่อยู่เจ้าช่วยไปเฝ้าทีอย่าให้คนอยู่ว่างเข้าไปมั่วๆเจ้าสามารถศึกษาอาวุธศักดิ์สิทธิ์และรับรู้ถึงพลังด้านในดูได้แต่อย่าได้สัมผัสอย่างเด็ดขาดสิ่งมีชีวิตไม่อาจสัมผัสพลังระดับปฐมได้หากสัมผัสรังสีที่รุนแรงสุดขีดมากๆเข้าจะทำให้ร่างกายของเจ้าเกิดผลกระทบที่ไม่ดีลิ่วซานจือเตือนเรื่องนี้ทันที บ่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือข้าเข้าใจแล้วลู่เซิงพยักหน้านี่นับว่าลิ่วซานจือปลดสิทธิ์ในสถานที่สำคัญของสำนักมารกำเนิดแก่เขาอีกขั้นแล้ว ลู่เซิงที่ได้ข้อมูลไม่น้อยจากลิ่วซานจือชี้แนะศิษย์น้องทุกคนเล็กน้อยจากนั้นก็หาเวลากลับไปยังทะเลสาบในส่วนลึกของธารหมอกพิษ เขาอ้างว่าต้องการฝึกฝนในถ้ำบึงมารที่อยู่ใกล้ส่วนลึกถึงอย่างไรนอกจากลิ่วซานจือแล้วก็ไม่มีใครเข้าใกล้บึงมารที่เขาเลือกได้อีก และลิ่วซานจือก็ยุ่งกับภารกิจในสำนักไม่อาจไปหาเขาได้ ดังนั้นจึงปกปิดความลับที่ฝึกฝนในส่วนลึกของทะเลสาบน้อยได้อย่างสบายๆลู่เซิงนั่งขัดสมาธิในถ้ำเสียงพึมพำอันชั่วร้ายแผ่ออกมาเองอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายจากทั่วร่างนั่นเป็นอาณาเขตการป้องกันทางธรรมชาติที่เกิดจากอสรพิษริษยาหรือก็คือสนามพลังจิตอันเหี้ยมหันต์ที่สามารถทำให้จิตใจสับสนได้ ลู่เซิ่งใช้งูประหลาดในทะเลสาบน้อยในการทดลองพบว่าสนามพลังจิตนี้มีผลต่องูประหลาดเช่นกัน โดยทำให้พวกมันกลัวเขาเหมือนเห็นศัตรูคู่ฟ้า นี่ทำให้เขาไม่ต้องกังวลถึงการป้องกันความปลอดภัยรอบๆตัวในยามที่ฝึกฝนอีก วิธีการฝึกฝนของร่างมารอัคคีนอยู่ที่นี่หมดแล้วของที่จำเป็นต้องใช้ก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกันลู่เซิ่งมองกล่องสีดำหลายใบที่วางอยู่ตรงหน้าพลางสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง การยกระดับมันคายุทธอย่างเดียวไปถึงขีดจำกัดแล้วทั้งยังไม่อาจอาศัยการสั่งสมวรยุทธระดับต่ำๆเหล่านั้นในการเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่กายเนื้อได้อีก ปัจจุบันมีแต่วิชาลับที่เกิดผลกับเราหวังว่าร่างมารอัคคีแค้นนี้จะมีประโยชน์กับความแข็งแกร่งของกายเนื้อนะ ลู่เซิ่งหลับตาแล้วอ้าปากพ่นลมออกมา ฟู เปลวเพลิงสีดำกลุ่มหนึ่งค่อยๆลุกไหม้บนมือสองข้างของเขา นี่เป็นอัคคีพิษที่มีชื่อเสียงโด่งดังของสำนักมารกำเนิดมันเกิดจากการเผาปราณมารที่เปลี่ยนมาจากธารหมอกพิษถือเป็นเปลวไฟอันรุนแรงที่มีพิษร้ายแรงและฤทธิ์กัดกร่อน อัคคีพิษลอยขึ้นบนฝ่ามือของเขาแล้วรวมตัวกันกลางอากาศด้านหน้ากลายเป็นเปลวเพลิงสีดำเข้มข้นขนาดเท่ากำปั้นกลุ่มหนึ่ง อัคคีกำเนิดมหาวิชาอัคคีกางเขนละเลงลำดับหลังผ่านสี่ขั้นตอนนี้ถึงจะเริ่มฝึกฝนร่างมารอัคคีแค้นของจริงได้ลู่เซิ่งหยิบกล่องสีดำใบแรกขึ้นมาตามขั้นตอน งั้นก็มาเริ่มที่ขั้นอัคคีกำเนิดก่อน เขาเปิดกล่องหยิบโลหะชิ้นเล็กๆทรงสี่เหลี่ยมสีม่วงแกมดำชิ้นหนึ่งออกมาจากด้านในจากนั้นก็โยนไปในเปลวไฟสีดำที่ลอยอยู่ด้านหน้า พรึบ เปลวไฟขยายตัวขึ้นในทันที ดีปลูลู่เซิ่งเปิดเครื่องมือปรับเปลี่ยน กรอบเครื่องมือปรับเปลี่ยนสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาตรงหน้าในทันทีเขาเห็นคำว่าวิชาอัคคีกำเนิดค่อยๆโผล่ขึ้นมาด้านในกรอบใหม่ด้านล่างสุดอย่างรวดเร็ว วิชาอัคคีกำเนิดเบื้องต้น ผลพิเศษควบคุมไฟระดับหนึ่ง มันนี่แหละ เพราะเราสำเร็จร่างมารสับสงัดปราณมารด้านในร่างจึงเกิดอย่างต่อเนื่อง ขั้นแรกก็แค่ต้องรับการเผาไหม้จากเปลวเพลิงหลังเติมเชื้อไฟให้ได้เท่านั้น นี่เป็นเรื่องสบายๆสำหรับระดับกายเนื้อของเราก็เลยกลายเป็นระดับเบื้องต้นไปแล้วลู่เซิ่งเข้าใจกระจ่าง งั้นก็มาเริ่มเพิ่มระดับโดยตรงกันเถอะเขานึกทบทวนบางส่วนของวิชาอัคคีกำเนิดในร่างมารอัคคีแค้นรอบหนึ่ง เมื่อพบว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรตกหล่นและผิดพลาดก็ค่อยๆหลับตาลง ความคิดกดเบาๆลงบนปุ่มปรับเปลี่ยนโดยรวมด้านล่างเครื่องมือปรับเปลี่ยน ชิง เครื่องมือปรับเปลี่ยนสั่นอย่างรุนแรงตอนแรกพร่ามัวก่อนจากนั้นก็ชัดขึ้นมาในชั่วพริบตา ยกระดับวิชาอัคคีกำเนิดถึงระดับที่หนึ่งลู่เซิ่งใช้ความคิดกดลงบนปุ่มด้านหลังวิชาอัคคีกำเนิด ทันใดนั้นก็เกิดความรู้สึกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นในใจเขา ลู่เซิ่งเพียงรู้สึกว่าการควบคุมอัคคีพิษของตนเพิ่มขึ้นมาหนึ่งระดับในพริบตาถ้าหากบอกว่าก่อนหน้านี้ควบคุมได้ตามใจอย่างนั้นตอนนี้ก็ควบคุมได้เหมือนแขนขาไม่ว่าจะเป็นขนาดอานุภาพหรือลักษณะรูปร่างของอัคคีพิษก็สามารถควบคุมได้ดั่งใจนึก และบนเครื่องมือปรับเปลี่ยนก็กลายเป็นสภาพใหม่เช่นกัน วิชาอัคคีกำเนิดระดับที่หนึ่งผลพิเศษควบคุมระดับสองต้านทานไฟระดับหนึ่ง ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรแถมยังเสียไปแค่ปราณขวดสมบัติใช้ได้เสียปราณขวดสมบัติไปแค่หนึ่งในสิบส่วนเองลู่เซิ่งสัมผัสอย่างละเอียด จากนั้นก็ยกระดับต่อไปความคิดกดลงบนปุ่มกดด้านหลังวิชาอัคคีกำเนิดต่อ ชิง กรอบจางลงพริบตาเดียวก็ชัดเจนขึ้นมา วิชาอัคคีกำเนิดระดับที่สองผลพิเศษควบคุมไฟระดับสามต้านทานไฟระดับสองเพิ่มความแข็งแกร่งระดับหนึ่ง ผลพิเศษเพิ่มความแข็งแกร่งอีกแล้วแฮะลู่เซิ่งชะงักพอรู้สึกได้ว่าร่างกายไม่ได้รับภาระก็ยกระดับต่อ ส่วนปราณขวดสมบัติที่เสียไปก็ให้ปราณมารกำเนิดที่เกิดอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเปลี่ยนแปลงและชดเชยอย่างรวดเร็ว ปราณมารกำเนิดเกิดจากการดูดซับปราณมารจำนวนมากในโลกภายนอกเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างคลุ้มคลั่งในร่างกาย มารหยินเก้าตัวเปลี่ยนแปลงพร้อมกันกล่าวได้ว่าความเร็วของลู่เซิ่งเหนือกว่าร่างมารสับสงัดในระดับเดียวกันของสำนักมารกำเนิดไม่ว่าจะเป็นความเร็วการเปลี่ยนแปลงหรือด้านอื่นๆดังนั้นความเร็วในการชดเชยปราณมารของเขาจึงแทบจะเท่ากับความเร็วในการใช้พลังพริบตาเดียวก็ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะเลื่อนจากขั้นแรกของร่างมารอัคคีแค้นได้เร็วลู่เซิ่งแน่ใจ เวลาค่อยๆ เคลื่อนคล้อย ผ่านไปหลายวันทุกๆวันลู่เซิ่งจะไปไปมามาระหว่างถ้ำกับที่พักเขาสำเร็จวิชาอัคคีกำเนิดโดยบรรลุถึงระดับแปดอันเป็นระดับสูงสุดอย่างรวดเร็ว ส่วนการเสียพลังไปก็แค่ทำให้เขาใช้เวลาหนึ่งวันเพื่อดูดซับปราณมารมาเปลี่ยนแปลงก็เท่านั้น นอกจากนี้ก็ไม่มีราคาค่างวดใดๆ ตรงนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยส่วนหนึ่งที่ทำให้เขานึกไม่ถึงเนื่องจากพื้นฐานที่ร่างมารอัคคีแค้นใช้ยังคงเป็นปราณมารกำเนิด ดังนั้นเขาจึงลดขั้นตอนที่สำคัญส่วนใหญ่อย่างอ้อมๆบวกกับความสามารถปรับเปลี่ยนอันน่ากลัวของเครื่องมือปรับเปลี่ยนวิชาอัคคีกำเนิดที่คนทั่วไปต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะฝึกฝนสำเร็จเขาใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นความเร็วในการฝึกฝนน่าทึ่งกว่าเดิม จึงทำให้การยกระดับเร็วถึงขนาดนี้ ต่อจากนั้นก็เป็นขั้นมหาวิชา มหาวิชาเป็นการฝึกฝนด้านการควบคุมอัคคีพิษอย่างละเอียด ด้านนี้มีความยากเย็นที่ต้องเจอสูงสุดขีดมีทั้งหมดสี่ระดับลู่เซิงใช้เวลาทั้งหมดสามวันจึงค่อยสำเร็จวิชานี้ได้อย่างสมบูรณ์โดยใช้เครื่องมือปรับเปลี่ยน จากนั้นก็เป็นอัคคีกางเขน ขั้นนี้ยากกว่าเดิม หลักๆคือต้องหลอมเปลี่ยนอัคคีพิษสายหนึ่งเข้าสู่ร่างกายเพื่อกักเก็บเอาไว้ จากนั้นก็ทำให้อัคคีพิษสายนี้กลายเป็นอัคคีกำเนิดแกนหลักสำหรับควบคุมอัคคีพิษผ่านการปรับตัวของร่างกาย เป็นเพราะว่าร่างกายส่วนที่ใช้กักเก็บอัคคีพิษจะเกิดการเน่าตายและแห้งเหือดของเนื้อเยื่อโดยอัตโนมัติจนกลายเป็นตราสัญลักษณ์เหมือนไม้กางเขนเลยตั้งชื่อว่าอัคคีกางเขน ขั้นนี้เป็นขั้นที่เก็บอัคคีพิษของจริงไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายและเป็นขั้นที่ยากลำบากที่สุดอย่างแท้จริงของร่างมารอัคคีแค้น เนื่องจากขั้นนี้เจ็บปวดเหลือแสน ลู่เซิงเลือกวางสัญลักษณ์ไม้กางเขนไว้ที่กลางหน้าอก ความจริงเขาเลือกตรงไหนก็ไม่สำคัญ เพราะแม้ระดับการต้านทานไฟของเขาจะสู้ร่างมารอัคคีแค้นที่เน้นต้านทานไฟไม่ได้ แต่ก็แข็งแกร่งกว่าเหล่าบูรพาจารย์ในขั้นอัคคีกางเขนเมื่อครั้งกระโน้นมาก ดังนั้นสำหรับเขาแล้วขั้นนี้ก็แค่ช่วงเปลี่ยนผ่านจัดการได้อย่างสบายๆไม่นานเขาก็อยู่ในช่วงสุดท้ายก่อนจะเริ่มฝึกฝนร่างมารอัคคีแค้นละเลงกฎ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ